สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรามาพบกันในหน่วย วันสำคัญของชาติ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ในหน่วยนี้คือ 1. วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์พระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 เป็นพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบันค่ะ 2. วันแม่แห่งชาติ วันแม่แห่งชาติจะตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปี และเด็กๆ รู้ไหมคะว่าทำไมถึงให้วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติคะ เพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นวันเกิดของท่านนั่นเองค่ะ 3. วันปิยมหาราช วันปิยมหาราช จะตรงกับวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 จะมีการวางพวงมาลาดอกไม้ที่พระบรมรูปทรงม้า เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ 4. วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ รัชกาลที่ 9 วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเสียสละเพื่อประชาชน ได้มีความเป็นอยู่ที่ดี และเพื่อเป็นการระลึกคุณของท่านและของพ่อ เราจึงกำหนดวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันพ่อและวันชาติไทยค่ะ 5. วันรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญ หมายถึง กฎหมายว่าด้วยระเบียบการปกครองของประเทศ รัฐธรรมนูญตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรสยาม ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพื่อประชาชนชาวไทยค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้วันสำคัญต่างๆของชาติไทยไปแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆจะเห็นถึงความสำคัญและปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามประเพณีปฏิบัติในวันต่างๆเหล่านี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ